ก็คือที่อาจารย์ค้นพบ
สามสิบปีที่เราเจอต้นลำ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมปองดวงไสว
อาจารย์แนะนำตัว
ค่ะสวัสดี
คนที่เคยอยู่บางลำพูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวราภรณ์ช่ำชองค่ะเป็นพนักงานนำชมที่พิพิธบางลำพูค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอาจารย์เล่าให้ฟัง
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธบางลำพูชั้นล่างนะพิพิธบางลำพูเป็นสองชั้นมีอาคารเก่า แล้วก็เป็นรูปตัวยู อาคารที่เป็นตัวตึกใช่ไหมก็จะเป็นอาคารที่ มีเรื่องราวของ กรุงรัตนโกสินทร์มีเหรียญกระสาบแล้วไปช่วงเชื่อมทางเดินอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอาคารเรือนไม้ซึ่งเคยเป็นโรงพิมพ์ ช่างช่างพิมพ์วัดสังเวชนะครับเป็นโรงพิมพ์อยู่ ความเป็นมาอย่างไรนะตอนนั้นก่อนจะเป็นพิพิธบางลำพูลูก
ก็ก่อนที่จะเป็นพิพิธบางลำพูนะคะอาจารย์คือคือที่นี่เริ่มเริ่มต้นเลยก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะกรมธนารักษ์ได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่นี้นะคะแล้วก็เปิดครั้งแรกเลยเราเปิดกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าในช่วงที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดค่ะอาจารย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือครบ สิบ ปีปีนี้พอดีค่ะอาจารย์สมปองค่ะ
เออเออแต่ว่าก่อนที่มันจะได้มีโอกาสสร้างพิพิธบางลำพู เราเจอต้นลำพูเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม
หลังจากนั้นก็ รณรงค์เพื่ออนุรักษ์ตรงนี้กันไว้ก่อน
อืมค่ะ
โดยตั้งแต่ ประชาคมบางลำพูป้านิดอรศรีศิลปีและคนในย่านย่านนี้
อืม อืมคุณป้า
มันใช้เวลา สิบสอง ปี
สิบสองปีนะคะอาจารย์
สิบสองปีจึงได้ถึงถึงมีโอกาสได้เปิดเป็น พิพิธบางลำพู
อืมค่ะ
สมัยนั้นอธิบดีกรมธนารักษ์ชื่ออาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ๋อ อ๋อ
เห็นความสำคัญเรื่องการศึกษาของท้องถิ่น ก็เปิดให้ตรงนี้กรมธนารักษ์ให้ใช้พื้นที่ให้ใช้อาคารไม่งั้นเราก็ไม่ได้เป็นพิพิธบางลำพู
ค่ะ ก็ ก็ไม่มีพิพิธบางลำพูมาจนถึงปัจจุบันก็คือตั้งนับตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อาจารย์สมปองกับทางโรงเรียนวัดสังเวชใช่ไหมคะรู้รู้สึกว่าวันนั้นมีนิตยสารบางกอกฟอรัมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เอาเริ่มต้นจากที่อาจารย์ชัยวัฒน์ธีรพันธ์ ประกอบฟอรัมเป็นคนต้นคิดที่จะให้พวกเรามาเขียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
อ่า อืม
ก็ชวนพวกเรามามีคนในชุมชน มีโรงเรียนแล้วก็มีอะไรชุมชนวัดสังเวชชุมชนเขียนนิวาสไก่แจ้อะไรเงี้ยมา
อืม อ๋อค่ะ
ร่วมกันแล้วเราก็ ไปบ้านครูสุจิตวิริยประณีต
ไปบ้านครูสุจิตด้วยเหรอคะ
อ่าแล้วเราก็เลยไป ฟังครูสุจิตเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์สมัยก่อนอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราจึงมีโอกาสรู้เรื่องว่ามันมีต้นลำพูอยู่เราก็ไปดูที่ต้นลำพูกัน
อืมค่ะ
ในที่สุดมันก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆเดินทางของมันมาสิบกว่าปีจึงมาถึงวันนี้วันที่เรามีความสุขได้เห็น วันนี้ก็คือปีนี้ก็คือปีที่สิบปีครบสิบปี
ใช่ค่ะ ปีนี้ปีที่สิบปีของพิพิธบางลำพูแต่จริงๆจริงๆนับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบจนถึงวันนี้ก็โอ้ตอนนี้สองพัน
อีกสองปีก็จะสามสิบปี
อีกจะโอ้
ครับ
อีกสองปีสามสิบปีของต้นลำพูในบางลำพูใช่ไหมคะอาจารย์
เขามีมานานแล้วแต่เราเจอเราเจอกันในรอบหลังนั่นนะครับสามสิบปี
<laughs> ได้มีมานาน เจอในรอบหลังใช่ไหมคะ
วันนี้ในนิวิตบางลำพูมีอะไรบ้างแนะนำเบื้องต้นพอ
อ่ะ
ค่ะ
บอก
น้องนุชบอกหน่อย
ก็ ใช่ค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะได้เกียรติได้รับรับเกียรติจากอาจารย์สมปองเนาะก็มากับคุณกองด้วยนะคะแล้วก็มาจากทางเพจด้วยใช่ไหมคะทีนี้ก็ที่นุชพามายืนอยู่ตอนนี้นะคะบริเวณด้านล่างตรงนี้จะเป็นนิทรรศการซึ่งจะเป็นโซนนิทรรศการถาวรแล้วก็นิทรรศการหมุนเวียนโถงตรงนี้จะเป็นโถงหมุนเวียนนะคะเบื้องต้นนะด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านี้เลยแล้วก็โซนทางด้านในตรงนู้นจะเป็นนิทรรศการถาวรค่ะเป็นป้อมกำแพงเมืองคูเมืองแต่ถ้าพูดในภาพรวมทั้งหมดอย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปว่าอ๋อที่นี่ตึกแบ่งเป็นสองอาคารนะทั้งอาคารโรงเรียนแล้วก็อาคารโรงงานใช่ไหมคะตัวส่วนที่นิทรรศการณปัจจุบันนี้จัดแสดงนิทรรศการจะอยู่ทางด้านบนนะคะพูดถึงภารกิจกรมธนารักษ์ส่วนอาคารโรงงานที่เป็นอาคารโรงพิมพ์เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชนในย่านบางลำพูค่ะ
อืม เราไปดู
งั้นเราพาชมเลยดีกว่านะ
อ่า
อ่ะครับอาจารย์พาเลยครับก็
อ่า ค่ะอาจารย์ขาลูกเชิญอาจารย์ด้านนี้ก่อน เป็นยังไงคะยังเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
ดีดี
วันนี้พี่ๆเขาเริ่มปรับปรุงกันด้วยนะคะ
อืม
วันนี้เริ่มมีทาสีเริ่มอะไรปรับปรุงพื้นที่
ต้องใช้พละกำลังในการเดินขึ้นนิดหน่อย
โอ้ยอาจารย์แข็งแรงเหมือนเดิม
คน คนที่ข้อดีๆก็โอเคข้อเข่าดีไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราก็ยัง
ได้ค่ะนี่จะเป็นโซนแรกละค่ะอาจารย์ก็เปิดขึ้นมาก็จะมี พระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่ลูกบอกว่าก็คือเป็นภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือพร้อมกับต้นลำพูที่พระองค์ท่านทรงปลูกเอาไว้นะคะ
เรายังอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ยังมีให้เราดูอยู่
ไม่ใช่ค่ะปัจจุบันยังไม่ดู
แต่ว่า คนนี้คือคนที่สำคัญ
ค่ะ
ชื่อ
ท่านนี้ท่านชื่อว่าหลวงวิสารศิลปกรรมค่ะ
หลวงวิสารศิลปกรรม คนนี้เป็นคน
ท่านนี้เป็น พระสาโรจน์รัตนนิมมานก็เป็นแบบนายช่างสถาปนิกใหญ่ในสมัยนั้น
เป็นคนที่จบสถาปัตย์จากอังกฤษอ่ะ
ใช่ค่ะนักเรียนนักเรียนทุนจากต่างประเทศเลยใช่ไหม
เออเออ เป็นคนออกแบบตึกนี้ ครับ
ใช่ค่ะ
มีอยู่หลายแห่งแต่ว่า ผลงานของอาจารย์สาโรจน์เนี่ย คิดว่าที่นี่เราจะอยู่ถาวร
ที่นี่น่าจะอยู่ทาง
ที่อื่นก็จะหายไปแล้ว
อืม
<laughs> หลายที่จะหายไป
ค่ะ ใช่ค่ะลูกก็แบบเห็นบางทีก็เหมือนจะเป็นอาคารแบบอาคารไปรษณีย์กลางบางรักโรงแรมรัตนโกสินทร์ตรงหัวมุมนี่ใช่ไหมคะอาจารย์กับผลงานของท่านหลายๆที่เลย
จะเอาภาพนี้นิดหนึ่งอธิบายทำเล
รูปนี้เหรอ
อ่าในรูปถ่ายมุมสูง
นี่เป็นใช่รูปถ่ายมุมสูง
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
ก็คือคลองบางลำพูปากคลองนี่แหละ อ่า ตอนนั้นโรงเรียนก็ยังเห็นอยู่
อ๋อ
ก็ปัจจุบันนี้แหละ
ตรงตรงไหนคือพิพิธภัณฑ์บางลำพูที่ที่เรายืนอยู่ตรงไหนอ๋อ
พิพิธบางลำพูจะอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยเนี่ยตัวหลังคาดำๆเนี่ย
อ๋อประมาณนี้โอเค อ่าก็คือหลังคาตรงนี้
อ่าฮะ ครับ ตอนนั้น ป้อมยังไม่มีการสร้างข้างบน
อ๋อ
แปลว่า
อ๋อนี่ยังเห็นป้อม
ใช่แปลว่าอันนี้คือ
ป้อมสันติชัยปราการ
ใช่อันนี้คือป้อมพระสุเมรุ
อ่า ป้อมพระสุเมรุ
ฮะ มัน ก่อนที่จะซ่อม
ก่อนที่จะทำนุบำรุง
อืม
ครับตอนซ่อมก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ก่อนที่จะบูรณะ
อืม
ซ่อมเพื่อฉลองกรุงเทพ สองร้อยปีเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ซ่อม ครับ ถือว่าเป็นรูปเก่าที่เราได้เห็นเป็นประวัติศาสตร์อยู่พอสมควร
ได้ค่ะ
ตอนผมมาอยู่ที่นี่ก็ยังไม่มีการซ่อมข้างบน ครับ เราไปดูภาพรวมต่อ
นี่เป็นตัวนี้ตัวอาคาร
ได้ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ตัวอาคารนี้เลยนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตัวอาคารนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นโรงพิมพ์
ใช่ค่ะอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารโรงเรียนอย่างที่ท่านอาจารย์สมปองได้กล่าวไปว่าเออเป็นภาษาโรจน์รัตนนิมมานนะคะผู้ออกแบบ อย่างที่เห็นทางด้านหน้าก็คือตัวนี้จะเป็นตัวอาคารโรงเรียนที่เรายืนอยู่ณขณะนี้เลย ส่วนตัวอาคารก็จะเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แบบนิยมในช่วงประมาณยุค สองสี่เจ็ดห้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะอาคารก็จะเน้นเป็นแบบที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ค่ะ
เรียบๆเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องๆ
ใช่ค่ะ
ครับ ไม่นิยมหรูหรามากมาย
อืมใช่ค่ะ ก็ลูกว่าภาพนี้น่าจะเป็นแบบช่วงเริ่มแรกแล้วก็นี่ปณิตอรศรีศิลปีค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีนี่ดรนฤทธิ์เนี่ยนะคะที่ท่านเป็นอธิบดีกรมในช่วงเวลานั้น
ใช่ใช่
อ๋อตอนที่ก่อก่อสร้างตัวพิพิธบางลำพูเลย
นะคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผม
ท่านอธิบดี
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็นี่เป็นภาพถ่ายเก่านะคะ
นะครับ
ค่ะขออนุญาตเชิญอาจารย์ด้านกับคุณกล่องนะคะ คุณกล่องจะ วิดีทัศน์ด้วยไหมคะหรือว่าไปไปได้เลย
ไม่เป็นไรครับเราอธิบาย
ได้ค่ะ ห้องนี้จริงๆจะเป็นห้องฉายวิดีทัศน์ค่ะก็คือจะพูดภารกิจกรมธนารักษ์จริงๆอยู่คร่าวๆในนี้ก็จะประมาณ มีวิดีทัศน์ฉายด้านในค่ะ ส่วนห้องนี้
เป็นเรื่องของเหรียญ
จะ ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องของเหรียญจะพูดถึงงานของกรมธนารักษ์แล้วค่ะโดยมากคือภารกิจภารกิจของเราคือเงินทองที่ดินพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะเป็นภารกิจโดยตรงของกรมธนารักษ์
อืม
หลักๆแล้วก็อาจจะพูดได้ว่าคือทำเหรียญแต่ว่าทำเป็นโรงผลิตอยู่ที่โรงกษาปณ์รังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะอาจารย์
เออ
นี่เป็นแม่แบบของจริงค่ะอาจารย์ ก็ก่อนจะมาเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยนี่คือต้นแบบเลยว่าประมาณใหญ่กว่าเหรียญจริงๆที่เราใช้กันประมาณ หกถึงแปด เท่าของตัวเหรียญค่ะ จริงๆแล้วบ้านเรานะเวลานี้นี่ก็คือสามารถที่จะปั้นด้วยระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็สแกนลงบนเครื่อง ซี เอ็น ซี ย่อลายได้แล้วนะคะแต่ว่าที่เห็นทางด้านหน้านี้ก็คือครบกระบวนการตั้งแบบต้นแบบต้นฉบับมาให้ค่ะ
มันก็จะ มันก็จะละเอียดกว่าในยุคเก่าๆ
ใช่ค่ะ
ผมใช้คอมพิวเตอร์หมดละ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนก็จะเป็น
ใช่
ฝีไม้ลายมือของคน
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้แบบทั้งสองแบบเลยค่ะมีทั้งแบบเป็นแบบช่างในช่างจริงๆแล้วก็เราคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยค่ะอาจารย์ส่วนกระบวนการหน้านี้ก็จะเป็นกระบวนการการผลิตเหรียญค่ะในปัจจุบัน
อืม อืม
จำลองทุกอย่างมาจากโรงกษาปณ์รังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ จริงๆด้านในโรงกษาปณ์ก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะเป็นแบบศูนย์การเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์รวมถึง เหรียญกษาปณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่โรงกษาปณ์รังสิต
เออ
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น part จำลองค่ะอาจารย์ก็ให้เห็นรูปแบบการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันว่าเราใช้เหรียญมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน part
มันก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะลูกว่า
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นการ์ดไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะเป็นการ
เออ
ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นภารกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพย์สินค่ะ อันนี้อันนี้ด้านนี้ก็จะมีจัดแสดงของจริงไว้ด้วยที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ค่ะอาจารย์
อืม
เป็นเงินตราโบราณเหรียญกษาปณ์ไทยนะคะ
อันนี้เป็นกระบวนการของ
นี่เป็นกระบวนการของการอนุรักษ์งานช่างแบบโบราณค่ะอาจารย์
อืมอืม
เป็นงานพัดเบื้องหลังในอดีตของกรมธนารักษ์แล้วค่ะซึ่งเราก็ยังคงอนุรักษ์แล้วก็เก็บรักษาอุปกรณ์ที่เป็นการอนุรักษ์งานช่างแบบโบราณในสมัยอดีตเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นชันจะเป็นคำแสที่อาจารย์เห็นอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยค่ะ ฝาแฝดกับเงาะ <laughs> คือคือด้านนอกเหมือนเงาะค่ะแต่ด้านในนี้เหมือนเมล็ดกาแฟเล็กๆใช้ในการให้สีอย่างเงี้ยนะคะพวกสีแสดสีส้มอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เลื่อมแล้วก็กระจกสีที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอนุรักษ์งานช่างแบบโบราณทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นภาพทางด้านบนนี้จะเป็นภารกิจเดิมของธนารักษ์ค่ะปัจจุบันนี้หลักๆเราคืออนุรักษ์เป็นเงินตราโบราณเหรียญกษัตริย์ไทยจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ตามภูมิภาคค่ะอาจารย์
เออ
ถ้าอีสานจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นถ้าเหนือเราก็มีพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์เชียงใหม่ถ้าภาคใต้ตอนนี้เราปรับปรุงอยู่ค่ะจะเป็นที่ใช่ค่ะอยู่ที่อยู่ที่สงขลาเลยนะคะ
อืม หาดใหญ่เหรอ เออ
แล้วก็จะมีที่รังสิตปทุมธานีที่ลูกว่าเป็นทั้งโรงงานแล้วเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดคือพิพิธตลาดน้อยค่ะตอนนี้พิพิธบางลำพูมีน้องแล้วคือพิพิธตลาดน้อย
อืม อืม เออเออ เออเออเออ
นะคะอยู่ตรงท่าน้ำภาณุรังสีค่ะ
สมควรอยู่เพราะว่า
ตลาดเนี่ยนะ
คนสนใจเยอะ
พิพิธตลาดน้อยจะเป็นใช่ใช่ค่ะเป็นภาพนี้เลยค่ะ
นี่เนี่ย
อืม
อยู่ตรงไหนของตลาดน้อย
อ่าอยู่ตรงท่าน้ำภาณุรังสีค่ะ ท่าน้ำภาณุรังสีก็คือถ้าถ้าคุณก่องไปจากปากซอยศาลเจ้าโจซือกงหรือถนนทรงวาดอย่างนี้ดีกว่า
ก็คือจากราชวงศ์เลี้ยวเข้าทรงวาดใช่ไหมครับพิพิธภัณฑ์อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
ใช่ใช่ใช่ค่ะเลี้ยว อ่าอยู่ฝั่งขวามือค่ะค่ะ
ก็คือฝั่งแม่น้ำ
ใช่ค่ะอยู่ฝั่งเดียวกันกับวัดปทุมคงคาค่ะ
อ๋อ
ข้างวัดเลย
อืม เหรอ
ใช่ค่ะอยู่ข้างวัดเลยค่ะอาจารย์รั้วนี้เป็นวัดรั้วนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
เออเออ อ้าวเหรอเออ
ใช่ค่ะ
ผมไปวัดปทุมคงคาอยู่ช่วง
เพิ่งเปิดใช่ไหมครับ
เขียนหนังสือประวัติหลวงพ่อ
เปิดได้ร่วมร่วมจะสองปีแล้วค่ะอาจารย์ใช่ใช่
<laughs> เออเออ
ใช่ค่ะประมาณมีนาปีที่แล้วค่ะ
เออ
ส่วนอันนี้จะเป็น part ที่ดินค่ะคือยังเป็นเรื่องของงานเมื่อกี้เราไปดูโอพิพิธภัณฑ์ตอนนี้เราก็จะเป็น part ของเอ่อที่ราชพัสดุค่ะ
อืม
ก็เลยจะมีค่ะมีโมเดลสวยๆนี้มาให้ได้ชมนะคะ โมเดลนี้ก็จะแสดงไว้สองเขตค่ะอาจารย์ค่ะก็มีเขตวัฒนาฝั่งที่เรายืนอยู่แล้วก็ทางด้านฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นเขตคลองเตยค่ะอาจารย์คืออยากให้ได้เห็นว่าจริงๆแล้วบางอย่างมันเป็นเรื่องเรื่องที่แบบใกล้ตัวในชีวิตประจำวันก็เป็นได้ค่ะอย่างที่ดินที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะมีทั้งแบบหลากหลายเจ้าของมากมายเลยแต่ว่า
อืม
ณปัจจุบันที่ธนารักษ์เราอยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์นะคะก็คือจะเป็นที่ราชพัสดุค่ะโดยมากจะสงวนรักษาไว้ให้หน่วยงานราชการใช้นะคะทั้งทางด้านที่จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อมถามว่ามีแต่หน่วยงานราชการไหมที่ใช้เอกชนก็มีค่ะแต่เอกชนก็จะเป็นการเช่าที่นะคะแต่ว่าเราก็คือจะนำเม็ดเงินรายได้เข้าสู่ภาครัฐคือว่าง่ายๆว่าคือเป็นพื้นที่ที่
อืม
ใช้ประโยชน์สำหรับประเทศนะคะเราเรียกว่าที่ราชพัสดุนะคะอาจารย์หนูยกตัวอย่างเป็นพื้นที่ที่มีเอกชนเช่าอย่างเช่น แปลงของศูนย์การประชุมแห่งชาติใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีเป็นเป็นแบบตึกที่เห็นใช่
ศูนย์ประชุมอ่ะอืมอืม
ก็คืออันนี้นะ
ใช่ค่ะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อันนี้ศูนย์สิริกิติ์เนาะอันนี้ยาสูบ
ใช่ค่ะนี่ ใช่ค่ะนั้นแต่เดิมเป็นภาพโรงงานยาสูบค่ะแต่ปัจจุบันก็คือสวนป่าเบญจกิติค่ะอันนี้จะเป็นเปลี่ยนประโยชน์ละเปลี่ยนเป็นประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมละเป็นเหมือนปอดแห่งใหม่ของคนกรุงเทพแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ส่วนอันนี้เป็นสวนป่าเบญจสิริค่ะอยู่ใกล้ๆกับเอ็มโพเรียมเอ็มพอเทียเอ็มซเฟียอะไรอย่างนี้ไปแล้วใช่ค่ะเส้นสุขุมวิทส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
อืม เออ
บี ที เอส สายสุขุมวิทค่ะ
อืม
จากสายสุขุมวิทข้ามผ่านมาก็จะเจอไฟสีชมพูมสวค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะเฉพาะตึกกลมๆไข่ดาวนั่นแหละค่ะที่หน่วยงานราชการใช้ก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องนี้นะคะก็เลยจะเป็นตัวอาคารตึกไข่ดาวเล็กๆตรงนั้นสำหรับมสวนะคะเรียกว่าราชพัสดุค่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นงานสำรวจที่ดิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะด้านหลังจะเป็นงานก็คือกำแพงเมืองคูเมืองอะค่ะ
อืม
หมายรวมถึงที่ราชพัสดุด้วยค่ะคำว่าราชพัสดุคืออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสมบัติของแผ่นดินสงวนรักษาไว้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของราชการเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมแต่ว่าหมายรวมถึงกำแพงเมืองคูเมืองด้วยค่ะอาจารย์
เออเออ
คือทั่วประเทศทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ที่มีคูเมือง
ใช่ค่ะที่มีคูเมืองถูกต้องแล้วค่ะอาจารย์ก็จะเป็นที่ราชพัสดุนะคะ เฉพาะตัวคูเมืองกำแพงเมืองนะคะตัวอาคารโบราณสถานก็อยู่ในความดูแลของกรมศิลป์แต่ตัวผืนดินก็จะเป็นพื้นที่ใช่ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ราชพัสดุ
อืม พื้นที่ราชพัสดุ
เหมือนกันกับ เหมือนกันกับที่หมอชิดค่ะอาจารย์หมอชิดก็เป็นที่ราชพัสดุเพราะเนี่ยค่ะเป็นแปลงนี้ถ้าแปลงนี้ก็เป็นจัดสิริค่ะอาจารย์
เออ
นี่ก็ชุมชนดินแดงก็เป็นราชพัสดุค่ะ ก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องประเมินราคาที่ดินราคาทรัพย์สินค่ะอาจารย์คือประเมินหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมห้องชุดที่ดินธนารักษ์เราเป็นผู้ประเมินนะคะ
ตอนนี้ที่ไหนที่แพงที่สุดอะราคาสูงที่สุด
ที่แพงที่สุดตอนนี้เป็นย่านเพลินจิตค่ะอาจารย์ย่านย่านแถบเพลินจิตแถบสุขุมวิทแถบนั้นเลยค่ะ
ขยับมาจากสีลมแล้ว
ขยับมาจากสีลมแล้วค่ะ
เมื่อก่อนสีลมสูงสุด
สีลมมันไม่มีการซื้อขายละ
เออเออ
มันก็เลยไม่มีราคา
อืม
มันเต็มไปแล้ว
ปัจจุบัน ก็จะไปอัปเดตด้านแพงได้
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็เข้าถึงการประเมินง่ายขึ้นค่ะมีมีแบบแอปพลิเคชัน ดี ดี Property ของกรมธนารักษ์ <laughs> คือไปโหลดแล้วเราก็กรอกโฉนดที่ดินลงไปใส่ได้ก็เขาก็จะประเมินเป็นแบบรายแปลงรายบล็อกอะไรมาให้ให้ทราบราคาการประเมินด้วยค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนรอบประเมินทุกสี่ปีนะคะ
แล้ว
คือตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ก็คือจะเสร็จนี่เนี่ยเป็นการทำงานของกรมธนารักษ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พอเปิดประตูไปเล่าเลย
ได้
พอเปิดประตูไปจะเป็นประตูเลยไหม
ใช่ค่ะ